ที่คุณหมอมาอัดตอนกลางวันก็เพราะคุณหมอกลัวผีถ้าคุณหมออัดตอนคืนก็คือไม่ได้นะคะนอนไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ วันนี้มาดูหนังกันค่ะหญิงค่ะ นะ คุณหมอนะคะ เพิ่งได้ดูเรื่อง ร่างทรงนะคะหนังผีนะคะซึ่งปกติคุณหมอไม่เคยดูหนังผีเลยอะคือเป็นคนที่กลัวผีมากอะ นะแล้วก็ อะไรอะ นั่นแหละคือเป็นคนขี้ตกใจมากมากเวอร์นะคะคือไม่สามารถที่จะ ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปในบ้านผีสิงได้อ่ะ คือเป็นคนที่แบบอะไรที่มันทำให้เกิดการตกอกตกใจก็จะแบบสะดุ้งอย่างรุนแรงสำหรับคุณหมอนะคะก็เลยกลัวผีนะคะ เธอรู้เปล่าว่าจริงๆคุณหมอเป็นคนไม่ดูหนังผีเลยนะแต่คุณหมอเป็นคนชอบอยากรู้เรื่องหนังผีคุณหมอจะไปอ่าน spoil ก่อนคุณหมอไปอ่าน spoil ตามแบบพวกพันทิปอะไรเงี้ยจ้ะ ประมาณนั้นก็อยากรู้ไงแต่ว่าไม่กล้าดูแล้วก็เราดูใน Netflix ใช่ไหม Netflix มันสามารถที่จะแบบ กด forward ได้อะแล้วมันก็จะเห็นเป็น screenshot เล็กๆอะเราก็จะรู้ล่วงหน้าไงว่าแบบ เนี่ยมันเป็นช่วงที่ผีจะออกมานะหรือมันจะเป็นช่วงปกติอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นช่วงที่แบบเป็นอีภาพวิดีโอสีเขียวๆอะตรงคืนอันนั้นอะก็คือข้ามเลยนะคุณหมออะก็ดูแบบ ก็ข้ามไปเลยอะเพราะตรงนั้นมันคือน่ากลัวสุดใช่ป่ะแต่ไอ้ part อื่นก็คือหมอว่ามันก็โอเคไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยแหละก็คือเป็นวิธีการดูของคุณหมอแล้วคุณหมอก็คือแบบลด volume เหลือ3อ่ะ <laughs> คือไม่ได้ยินแต่ว่าเปิดซับไตเติลไว้อ่านนะคะ ก็คือไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ กดแบบ forward ไปอย่างเงี้ย ถามว่าสมควรมา recap ไหมก็ไม่สมควรหรอกเพราะไม่ได้ดูหนังเรื่อง แต่ว่าอ่ะช่างมันเถอะใดๆก็คือพอรู้เรื่องรู้ราวนะคะ เชียก็เรื่องร่างทรงใช่ไหมก็คือเป็นผู้กำกับคือคุณโต้งบรรจงเนาะ กับเกาหลีใช่ไหมคะซึ่งอ่ะใครๆก็รู้ว่าถ้ารายการดูหนังกันค่ะหญิงของคุณหมอแตงโมก็คือว่า ก็คือสปอยแหลกนะคะก็คือไม่หมกเม็ดก็คือสปอยเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไปดูมาก่อนถ้าเกิดว่าไม่อยากรู้ <laughs> แต่นี้ก็คือขออนุญาตสปอยอ่ะทีนี้ก็คือว่า เรื่องราวเนี่ย ก็เป็นประมาณว่าเรื่องของความเชื่อของคนทางภาคอีสานซึ่งแบบ เกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงเกี่ยวกับของ การสืบทอดร่างทรงในครอบครัวนะคะซึ่งคุณหมอก็เคยไปคุยกับน้องในคลินิกน้องพนักงานในคลินิกคนนึงก็บอกว่าคุณหมอมีจริงนะทางภาคอีสานน่ะที่มี ครอบครัวที่แบบสืบทอดทางร่างทรงอะไรเงี้ยก็มีจริงๆอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อทางด้านนั้นนะคะทีเนี้ย ก็คือประมาณว่าเรื่องราวทั้งหมดคือประมาณว่ามันมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะก็คือ อยู่ภาคอีสานแล้วก็ ป้านิ่มเหรอป้านิ่มมันผู้หญิงที่ อ้วนๆหน่อยอ่ะก็คือเป็นร่างทรงนะคะแล้วก็ป้าน้อยเป็นพี่สาวนะคะแล้วป้าน้อยเนี่ยมีลูกสาวชื่อมิงนะคะมิงก็คือตัวเอกนั่นเองตัวนางเอกนั่นเองนะคะ คือบ้านเนี้ยเขาก็รับร่างทรงของย่าบาหยันนะคะย่าบาหยันซึ่งเอาดีๆก็คือทั้งเรื่องเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าย่าบาหยันมีจริงหรือเปล่าหรือแล้วย่าบาหยันเป็นวิญญาณดีหรือเป็นวิญญาณร้ายนี่ก็คือเป็นหนังปลายเปิดเนาะให้เราเดานะคะ ทีเนี้ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ป้านิ่ม ป้าน้อยสิป้าน้อยคือตัวพี่สาวเนี่ยจริงๆควรจะได้รับการถ่ายทอดเป็นร่างทรงแต่ว่าป้าน้อยอ่ะไม่อยากเป็น ป้าน้อยก็เลยเหมือนประมาณว่า หนีไปเข้าศาสนาคริสต์เลยแล้วก็เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้แล้วเอาอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สายสิญจน์เหรออะไรสักอย่างไปยัดในรองเท้าน้องอ่ะก็คือป้านิ่มอ่ะทำให้ป้านิ่มต้องมารับเป็นร่างทรงแทนซึ่งป้านิ่มก็ทำหน้าที่เป็นร่างทรงนะอย่างดีนะคะชาวบ้านก็คือนับถือป้านิ่มอะไรอย่างงี้นะคะเสร็จปุ๊บสักพัก ก็ตัดภาพมาที่ตัวของนางเอกก็คือมิงก็คือลูกสาวของ ป้าน้อย <laughs> ฉันเริ่มงงแล้วหนึ่งนะคะ ลูกสาวเนี่ยก็คือไอ้มิงเนี่ยนางเอกอ่ะก็คือ เขาพยายามจะปูเรื่องว่านางเอกเป็นคนที่ หนึ่งคือศีลไม่ครบเป็นคนที่รักษาศีลห้าไม่มีศีลห้าศีลไม่ครบนะคะ เมานะคะสำมะเลเทเมานะคะนอนกับผู้ชายไปทั่วนะคะนอนกับพี่ชายตัวเองด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นคนที่ ศีลไม่ครบอะนะคะส่วนตัวแม่เขาก็คือป้าน้อยเนี่ยก็คือไปรับ ธุรกิจกิจการของสามีจากบ้านสามีคือเอาเนื้อหมามาขายนะคะซึ่งก็นั่นแหละก็คือผิดศีลข้อหนึ่งนะคะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองนะคะ เขาพยายามจะปูพื้นว่าครอบครัวเนี้ยก็คือ ศีลไม่ครบนั่นเองนะคะ แล้วก็เริ่มมีในส่วนของ มิ้งเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกไปนะ มีในส่วนของแบบ อะไรอ่ะ เห็น ผีบ้างเห็นแบบวิญญาณของคุณยายตาบอดข้างบ้านบ้างแล้วก็อยู่ดีมิงก็แบบเหมือนกับเหมือนคุณยายตาบอดมาเข้าร่างแล้วก็เดินไปที่บ้านของคุณยายแล้วก็เหมือนแบบทำตัวพฤติกรรมแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคือหนังเรื่องนี้มันตั้งใจทำเป็นแบบ mockumentary อะเธอ mockumentary ก็คือว่าเหมือนเป็น documentary แต่ว่าจริงๆแล้วอะ ไม่ คือเป็นหนังเนี่ยแหละแต่ว่าทำให้เหมือนแบบเป็นเรื่องจริงแต่จริงๆก็คือเป็นหนังนะคะ ก็คือมีการมีบทสัมภาษณ์มีทำเป็นตากล้องไปตามถ่ายซึ่งแบบความไม่สมจริงก็คือว่ารู้ไหม แล้วตากล้องไปเห็นผียายแก่ตาบอดได้ไงอะไปถ่ายซูมอินเขาได้ไงหนึ่งสองก็คือว่าตอนแบบฉากผีเข้าหลังๆก็คือว่าตากล้องอะก็คือยังถ่ายอยู่นะเป็นฉันก็คือวิ่งหนีกลับบ้านไปแล้วนะ คะ ความไม่ make sense นั่นแหละคือทำ mockumentary ทั้งทีอ่ะแต่ว่าเขาคงอยากให้มีความแตกต่างอะคงไม่ได้อยากให้มันเหมือนหนังผีทั่วไปนั่นแหละมั้งเนาะ เสร็จปุ๊บ มิงก็เริ่มแบบว่ามีการแปลกๆมีผีหลายตัวเข้านะเริ่มไม่ใช่แบบว่าตัวเดียวเริ่มมีผีผู้หญิงเริ่มมีผีแบบสัตว์เป็นหมามั้งหรือเป็นตะขาบเป็นอะไรอย่างงี้มั้งนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ในหนังก็เหมือนประมาณว่า อะไรอ่ะ คือถ้า ต้นตระกูลของ บรรพบุรุษของทางฝั่งสามีของ ป้าน้อยเนี่ยคือ เหมือนแบบฆ่าตัดคอคนอะไรต่างๆอะไรแล้วก็โดนคำสาปแช่งมาเยอะจนแบบมันเหมือนมีแรงอาฆาตเยอะแยะมากมายจนสุดท้ายมาตกที่รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวมิงเองเนี่ยก็เลยโดนนะคะทีเนี้ยตอนแรกอ่ะป้าน้อยเขาก็นึกว่ามิงมีอาการแบบเนี้ยนึกว่า ย่าบาหยันน่ะจะเข้ามิงเพราะมีอาการหลายๆอย่างคล้ายๆกับตัวเองตอนสมัยสาวๆที่แบบปวดหัวปวดตัวมีประจำเดือนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจะเอามิงเนี่ยไปรับขันแต่ว่า อะไรอ่ะ ป้านิ่มเนี่ยก็บอกว่าอย่ามารับขันมั่วซั่ว อันนี้หมอไม่ค่อยเข้าใจสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมป้านิ่มไม่ให้รับขันนะคะป้านิ่มน่าจะรู้แหละว่าไม่ใช่ย่าบาหยันน่าจะเป็นผีนะคะ แล้วก็ไอฉากที่แบบเอาไข่มาวนๆกับพวกแบบ ของต่ำต่างๆที่ไปเก็บในห้องมิงอ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าป้านิ่มรู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ผีพี่ชายของมิงแล้วก็ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ย่าบาหยันแต่เป็นผีอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็มีแบบว่า ไอฉากตอนน่ากลัวก็คือที่แบบแอบไปติดกล้องไว้ตามบ้านแล้วก็เป็นภาพตอนคืนที่แบบเป็นสีเขียวอ่ะเป็น green light อ่ะแล้วก็เป็นตาแบบเหลืองๆอ่ะแล้วก็แบบ มิงก็แบบเหมือนขึ้นไปปีนโต๊ะไปฉี่แล้วก็แบบมีแบบ อะไรนะ jump scare แล้วก็มีทำท่าทำทางต่างๆที่มันดูแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือน่ากลัว <laughs> ไอ้ part นั้นนะ นะคะก็จะรู้แหละว่าเป็นผีแหละอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ ก็เขาก็พยายามอยากจะทำพิธีเนาะเพื่อที่จะเอาผีออกอะไรเงี้ย ป้านิ่มก็รู้สึกว่าทำคนเดียวไม่ได้ละต้องมีร่างทรงอีกคนมาช่วยก็ไปขอความช่วยเหลือร่างทรงอีกคนนึงมาอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่ทำพิธีแต่ปรากฏว่า สุดท้ายแล้วอะป้านิ่มอะก็เสียชีวิตก่อนเพราะว่า เหมือนประมาณว่า ป้านิ่มอะขาดศรัทธาต่อย่าบาหยันในช่วงสุดท้ายคือก็ไม่มีความแน่ใจหรอกว่าจริงๆย่าบาหยันมีจริงๆหรือเปล่าอะ อันนี้เดาเนาะตามที่เขาสปอยกันในพันทิปนะเขาบอกว่าพอขาดความศรัทธาต่อป้าย่าบาหยันเนี่ยย่าบาหยันก็ไม่ได้ปกป้องป้านิ่มอีกต่อไปทำให้วิญญาณชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาทำร้ายป้านิ่มได้จนเสียชีวิตไปเลยนะคะ ก็เลยเหลือคุณหมอผีผู้ชายคนนั้นคนเดียวที่กำลังอยากจะทำพิธีต่อนะคะก็พยายามจะแบบก็ขังมิงไว้ในบ้านนะแล้วก็เอายันแปะแล้วส่วนเอาคุณแม่ของมิงอ่ะก็คือป้าน้อยอ่ะเอามาคลุมผ้าก็คือเหมือนกับหลอกวิญญาณว่าเนี่ยคือมิงแต่จริงๆอ่ะคือแม่นะคะแล้วก็เหมือนกับเอาพยายามที่จะเอาให้เรียกให้แบบวิญญาณต่างๆมาเข้าตัวแม่นะคะแล้วก็อ้วกออกมาเป็นแบบเลือดอะไรดำๆเนี่ยนะคะลงไปในหม้อไหนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็เหมือนประมาณว่า เอ้ยตรงเนี้ยจำไม่ได้แล้วอะหม้อไหแตกเลยสักอย่างแล้วก็วิญญาณมันไปเข้าหมอผีทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ฆ่าตัวตายกระโดดตึกกลายเป็นซอมบี้กลายเป็นผีหมาอะไรทั้งหลายใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวแม่ป้าน้อยเองอะ ก็เหมือนแบบรู้สึกว่าย่าบาหยันเข้าร่างอันเนี้ยไม่รู้ว่าย่าบาหยันเข้าร่างจริงหรือว่าเป็นจิตคิดไปเองว่ามีอะไรมาเข้าร่างตัวเองหรือเป็นผีอย่างอื่น ที่หลอกว่าเป็นย่าบาหยันอันเนี้ยคืองงอันนี้คือเป็นปลายเปิดนะ เสร็จแล้วปุ๊บคือมิงก็หลุดออกมาได้เนื่องจากว่า คนที่เฝ้าที่ห้องอ่ะที่ห้องของมิงอ่ะในบ้านอ่ะก็คือว่า เขาก็โดนแบบเขาเป็นแม่ลูกอ่อนไงเขาเป็นภรรยาของพี่ชาย ของป้านิ่มอ่ะนะ เขามีแม่ลูกอ่อนแล้วเขาก็ไปได้ยินเสียงลูกเขาอ่ะร้องอยู่ในห้องของมิงเขาก็นึกว่ามิงจะเอาลูกเขาไปทำอันตรายแต่คือจริงเป็นเสียงคือผีอ่ะหลอกไงแบบว่าสร้างเสียงขึ้นมาซึ่งจริงๆอ่ะเด็กก็นอนอยู่ในเปลข้างๆนี่แหละแต่ว่าเหมือนแบบไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายเปิดประตูไปไอ้ยันเยินเลยก็หลุดหมด มิงก็เลยออกมาเลยค่ะก็ผีเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเกิดการต่อสู้นะคะในฉากที่แบบ <laughs> กับแม่นะคะ นะคะก็ประมาณว่า แม่ของมิงก็ พยายามจะเอาแบบไอ้ผีไล่ออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามิงก็แบบบอกว่าแม่แม่เรียกแม่อย่างเงี้ยแม่ก็เริ่มแบบใจอ่อนนะคะก็ไม่รู้ว่าเนี่ยก็คือไม่รู้ว่า แม่เนี่ยคือย่าบาหยันเข้าจริงๆหรือแม่คือแค่คิดเองว่ามี something เข้าร่างแม่เป็นย่าบาหยันหรือเปล่าพอใจอ่อนปุ๊บนะคะแม่ก็เลยโดนฆ่าเลยนะคะเนาะก็จบเหมือนตายกันทั้งเรื่องเลยนะคะ <laughs> จบนะคะอ่ะทีนี้มาสปอยได้น่าเกลียดมากเลยอ่ะก็เพราะว่าคุณหมอไม่ได้ดู in detail ไงแต่มันก็มีรายละเอียดบางอันที่แบบ คนที่เขาดูหนังจริงเขารู้อย่างเช่นว่ามันจะมี part นึงที่เหมือนมีไปนั่งกินเหล้าที่ตรง ป้ายรถเมล์ปะแล้วก็แบบเหมือนแบบมิงแบบหันไปแบบฮะอะไรเงี้ยเหมือนไปขานรับสิ่ง อะไรก็ไม่รู้ที่เรียกอ่ะซึ่งแบบตามความเชื่อก็คือว่า พอไปอยากไปขานรับอะไรที่เรียกมันก็คือหลังจากนั้นมิงก็เริ่มมีอาการแปลกๆใช่ไหมคะผีเข้านั่นแหละแล้วก็มีในส่วนของเปิดหนังเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยมีในส่วนของที่เขาวิเคราะห์กันเนาะแบบหมาดำตายทำให้อีสานเชื่อว่ามีวิญญาณร้ายอยู่ในหมาดำก็จะออกมาหรือว่าไอ้คำว่าสติกเกอร์รถคันนี้สีแดงไอ้สีแดงก็เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งชั่วร้ายทำให้อีสานก็เชื่อแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มา part วิเคราะห์นะคะ อันนี้คุณหมอขอวิเคราะห์ในเชิงของหลักวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องความเชื่อทางภาคอีสานคุณหมอไม่ทราบจริงๆเนาะ อันนี้ไม่รู้เลยไม่มีความรู้เลยนะคะแต่ว่า ถ้าให้คุณหมอวิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณหมอชอบฟังหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะคุณหมอบีพูดว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยนะคะประกอบด้วยขันธ์ห้านะคะก็คือมีรูป กายคือมี มันไม่สามารถที่จะมีอะไรมาเข้าเราได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าเราต้องมีขันธ์ห้าครบอะนะคะไอตัวส่วนหนึ่งภายส่วนหนึ่งในขันธ์ห้าของเรามันไม่สามารถที่จะออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราสามารถที่จะถูก พลังงานที่มันพลังงานต่ำๆหรือพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนโดนบันดาลจิตใจแบบ induce พลังงานของเราให้มันเชื่อ หรือทำอะไรไปในรูปแบบนั้นได้นี่ตามที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณเขาพูดนะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือลักษณะอาการของเหมือนแบบเขาเข้าใจว่าโดนผีเข้าก็คือว่าโดนพลังงานโดนอะไรสักอย่างหนึ่งมาแบบ induce ให้แบบมีความเชื่อมีความ depression มีความอะไรต่างๆไปในรูปแบบนั้นนะคะ ซึ่งคนที่จะมีอาการเหล่านี้ได้ก็ต้องมีระดับพลังงานที่มันต่ำพอๆกับสิ่งที่คุณไป connect ด้วยนะคะ ทำไมหนังถึงได้พูดได้พยายามแสดงให้เห็นถึงว่ามิงกับแม่ครอบครัวมิงแล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงทำบาปทำกรรมศีลไม่ครบนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ คือคนที่ศีลไม่ครบเนี่ย มันก็จะอยู่ในระดับพลังงานที่ต่ำนะคะศีลห้าแค่ศีลห้าคำว่าศีลห้าคือสิ่งปกติของมนุษย์คนที่ไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ชาติหน้าก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วนะคะ การที่ไม่รักษาศีลห้าระดับพลังงานคุณจะต่ำเพราะว่าคุณจะไปตกอยู่ใน ตำแหน่งที่เป็นพวกพลังงานของความโลภความโกรธความหลงพวกแบบความกลัวความโลภความโกรธความ เสียใจความ รู้สึกผิดความ guilty ความอะไรซึ่งระดับพลังงานมันต่ำมากนะคะตรงเนี้ยเข้าใจตรงนี้ก่อนอันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ระดับพลังงานต่ำๆเนี่ยรู้สึก คือทำตัวเหลวแหลกแล้วก็ไปคลุกคลีอยู่กับอะไรที่มันแบบเป็นโลอะนะคะ มันก็จะไปคอนเนคกับพลังงานอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ในโลกใบนี้ที่มันเป็นต่ำๆได้นะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาสามารถที่จะไปคอนเนคกับสิ่งชั่วร้ายที่มันพลังงานต่ำนะคะ ทีเนี้ย ยิ่งแบบเหมือนกับมีปัญหาชีวิตจิตตก depression มีความโกรธความแค้นความเคืองพวกนี้คือระดับพลังงานที่ต่ำมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะแบบได้รับอิทธิพลจาก อะไรก็ตามที่มันเป็นระดับพลังงานต่ำๆคือในโลกใบนี้ ทุกอย่างเป็นพลังงานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะไปคอนเน็กกับอะไรต่างๆที่มันอยู่ในระดับพลังงานเดียวกับเราไม่ว่าจะเป็น อันนี้พูดในหลักวิทยาศาสตร์เลยนะระดับพลังงานต่ำๆเช่นอะไรบ้างนะคะก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในระดับพลังงานเดียวกันกับเรานะคะไอ้ความชั่วความร้ายทั้งปวงสถานการณ์ต่างๆที่มันไม่ดีทั้งปวงหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บนะคะพวกแบคทีเรียพวกไวรัสพวกแบบอะไรต่างๆพวกนี้มันโกรใน มันเติบโตในระดับพลังงานต่ำๆอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เนี่ยแหละ เราก็จะไป connect กับสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าถ้าเราระดับพลังงานเราสูงขึ้นมา ก็คือว่า เรารู้จักที่จะ รักษาศีลนะ ทำทานทำจิตให้มันบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นคนดีอ่ะแล้วก็แบบว่า connect กับสิ่งที่ดีๆอ่ะพลังงานเรามันก็จะสูงขึ้นเราก็จะไปอยู่ในระดับเลเวลที่แบบเป็นความรักเป็นความให้อภัยเป็นความแบบ อะไรอ่ะ peaceful นะความรู้สึก ดีอ่ะทั้งหลายทั้งหลายพวกนี้ระดับพลังงานมันสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไป connect กับคนที่พลังงานสูงๆด้วยกันสถานการณ์ต่างๆสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นระดับพลังงานสูงๆสิ่งดีๆทั้งหลายก็จะเข้ามา
เพราะฉะนั้นแล้ว การ เขาบอกนะว่าการทำทานอ่ะ ก็คือได้บุญเนี่ยเท่านึงแต่การรักษาศีลห้าได้บุญมากกว่าทำทานอีก แล้วถ้าอยากได้บุญมากกว่าการรักษาศีลก็คือ การเจริญสติหรือว่าเจริญพวกแบบวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนั้นไปนั่งทำบุญไปทำทานแบบไปถวายเงินเป็นล้านๆปีนเขาขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม <laughs> ตามข่าวนะคะแต่ว่าแค่ศีลห้ายังรักษาไม่ได้เลยนี่ก็ต้องน่าคิดนะคะ โอเค
ก็ มีคำถามว่าเราที่บอกว่าแบบคนที่มีบุญเยอะๆบางทีก็จะแบบว่าเห็นผีบ้าง connect กับอะไรอย่างงี้บ้างนะคะแต่เขาจะไม่ได้มามีอิทธิพลต่อตัวเราไงอันนี้คุณหมอแบบฟังเขามาเนาะ คนที่เขาทำสมาธิได้เยอะๆเนี่ยเหมือน ตรงจักระที่3หรือว่าจักระตรงเนี้ยตาที่3เนี่ยมันจะเปิดคำว่าตาที่3เปิดก็คือสามารถที่จะเห็นหรือสัมผัสพลังงานได้ในเลเวลที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้นะคะซึ่ง ก็ทำให้เขาสามารถที่จะเห็นหรือสัมผัสอะไรต่างๆได้นะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำลายได้เนื่องจากระดับพลังงานเลเวลมันไม่เท่ากันถ้ารักษาศีลทำสมาธิอยู่ในระดับพลังงานที่สูงๆเนี่ยอะไรที่มันต่ำๆกว่านั้นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะมันพลังงานมันไม่เท่ากันนั่นเองมันไม่สามารถที่จะ connect กันได้อันนี้ถ้าอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ นะมันมีชาร์ตของระดับพลังงานของร่างกายด้วยนะ เดี๋ยวจะขึ้นข้างๆให้ดู สู่ไม่ใช่สปอยหนังละเป็นมานั่งอธิบายแต่ก็ได้ข้อคิดมานี่คือวิเคราะห์สำหรับฉบับหมอแตงโมนะเพราะว่า คือเรื่องหนังก็ไม่มีคอมเมนต์หรอกมันก็หนังแหละเราก็ไม่รู้แล้วก็เรื่องความเชื่อมันก็แล้วแต่เรื่องความเชื่อของแต่ละคนก็เชื่อต่างกันไปนะคะ นะความเชื่อของคนก็เป็นตัวกำหนดการกระทำของคนเช่นเดียวกันอ่ะต่อข้างๆเนี่ยคือชาร์ตระดับพลังงานของคนนี่หลักวิทยาศาสตร์นะ เห็นป่าว่าไอ้ส่วนที่ต่ำๆก็คือความโกรธความ fear ความ guilty ความรู้สึกแย่ความไม่ดีทั้งหลายความรู้สึกความต้องการความโลภอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าแบบ ต่ำมากๆกว่านั้นก็คือ dead เลยคือพลังงานเป็นศูนย์นะคะ ในขณะที่ถ้าเราสมมติว่าเรา raise vibration หรือสร้างระดับพลังงานให้มันสูงขึ้นไปก็คืออยู่แต่ในความรู้สึก happy อยู่ในความรู้สึก joyful หรือ peaceful หรือรู้สึกเฉยๆแค่นี้ก็สูงกว่าระดับพลังงานไอ้ part ล่างๆแล้วแค่รู้สึกเฉยๆก็สูงกว่าแล้วนะคะ สูงไปกว่านั้นก็แบบว่า มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกให้อภัย forgiveness มีความรู้สึก acceptance ยอมรับนะคะ มีความรู้สึกของเนี่ยแหละ คือพอทำสมาธิไปเยอะก็ peaceful แล้วก็ enlightenment ก็คือเหมือนกับนั่นแหละตรัสรู้นั่นแหละค่ะคือพลังงานที่สูงสุดมากเลยนะแบบ ตั้งเท่าไหร่อ่ะ นะคะ 7,000 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือระดับพลังงานตามหลักวิทยาศาสตร์ สรุปก็คือว่า ในเรื่องของร่างทรงเนาะ คุณหมอให้ 6.5 เต็ม 10 เพราะว่าคุณหมอกลัวผี แล้วก็มันมีฉากที่ไม่ make sense แต่ว่าเขาก็ทำได้น่ากลัวดีนะคะแล้วคุณหมอก็ไม่ได้ดูทุกฉากด้วยเพราะคุณหมอกลัวนะคะนั่นเองนะคะ จบค่ะ ดูหนังกันค่ะหญิงค่ะ แค่นี้ละค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สปอยได้น่าเกลียดมากเลยค่ะแต่อ่ะมาก็เมามอยนะคะ ใครอยากเมาอะไรก็เมนต์ลงมาด้านล่างนะคะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย